<laughs> หน้าแหม
มาเป็นแบบนี้ เอาลืมชาร์จ
หน้าห้องกระตือน สรุปแล้วลุกผู้เดียววะ
ไม่เอา
มาแม่ เดี๋ยวก็ฮ้อนเดะจักหน่อย ไปหานอนใต้ท้องรถเย็นสบาย มื้อนี้อากาศ อากาศไคกว่าซุมื้อหลายเลย มื้อนี้ลมเย็น
เออฉันเลย
แดดบ่ปานใด นี่ล่ะอากาศยโสธรมันก็สิดีแหน่จักหน่อย พู้นรถ รถคันพู้น คอสตูม ละลายเบิดแล้วล่ะคือ ไอติมซื้อไว้ก็ได้ <coughs>
เอาต้องรถบ่ลงมาอีกบ่
ตามสไตล์ละ ปลุกยาก
ตายเน่าค่ารถอยู่หรอ
ก็สิตื่นอยู่แต่ว่าขี้คร้านลงมาแหม ก็สิท่าให้มันร้อนร้อนอีหลีพู้นล่ะคือเบิ่งทรง
โอ้ยมันสิบ่ฮ้อนเด้นี่
อากาศมันร้อนอยู่เดะนี่ แค่มันบ่แดด
แม่น
บ่แดดแบบว่า แดดแสบ อันนี้คือซุมื้อ โอ้ย ละลายเบิดแล้วไอติม
แต่คลิปเก่าว่าถ้าลงอยู่หาคลิปใหม่เหรอ
อันนี้คลิปใหม่เด้อนี่ครับ คลิปที่สอง
จำได้
ไอติมมะพร้าว
คลิปเก่าว่าท่านลงอยู่คลิปใหม่ให้อีกอ่ะ
อือ อืม อ่า พรุ่งนี้เราก็จะกลับบ้านแล้วนะครับ กลับบ้านอีกแล้ว กลับไปซักผ้า โอ้
ถ่ายให้เดี๋ยวไปหาซื้อกินมากินมันมาไปยังไงมาพี่เอาหลักมานั่งพี่ อืมเรื่องหัวปั๊ม
โอ้ มือจุ่ม
มุดเขาไปยังก็อยู่หันมองซอกหน่อยมุดเขาไปยังก็หัวแหลมๆเขาไปยังก็
อยู่ได้อยู่
อืม มาปึ๊บแท้
อยู่ได้
อยู่ได้ต้องถือจ้า อยู่บ่ได้ ดังมันพบแม่อยู่ไหนวะ
พวกกินบ่ไอติม
แล้วถ้าหนาน้องใกล้อีหยังก็รอดแท้
ผมถ่ายแล้วลงจากรถมาว่างหั้นผมก็ถ่ายเลย
โอ้ย หัวบ่ต่ำนะบ่อยู่หรอกนี่ บ่ฟังหรอกข้างหัวต่ำนี่มันบอกบ่ฟัง บ่หมุดหยังสิซอกอีหยังกว้างๆเขามานั่งกินอยู่ทาง
โอ้
แม่ว่าถ้าก็ซื้อน้ำกินไม่กินข้าวแม่หรือเพิ่นหิวข้าวอ่ะ กินเร็วๆ
ว่ามันเขาเจ้า เปิด เครื่องปั่นไฟ รถ อั่น เปิดรถไฟ อืม โทรศัพท์ผมอุณหภูมิสูงอีกล่ะ บ่ได้เปิดเน็ตเดะนี่ มันเป็นจั่งใดวะ
มันบ่ได้กันความร้อนอีหยังในโทรศัพท์
นึกว่าแต่บ่เปิดเน็ตแล้วถ่ายวิดีโอเครื่องสิบ่ร้อน
หือ
อันนี้ร้อนคือเก่า
ฮ้อนแต่เปิดหน้าจอใช้งานพลังแบตพลังงานแบบนั้น
เราจะไปซื้อปิ้งไก่กับ ตำบักถั่วเนาะ ผมว่ามัน ผมว่ามันเขาเจ้าขายแล้วล่ะย่างไปว่างหั้น
ขายแล้วนะ โอ้ยลมมาดี แข็งบนลุ่มไหมแกล้ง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 อยู่
หาไปบายบ่ได้เดะนั่น พัดอยู่จั่งซี้ไปบาย มันตีเหล็กทันที
นี่เห็นบ่มันหีบเขามันงัดออกไม่ต้องแกล้ง เจ็บปากเว้ย
เจ็บปากร้อนในแม่นบ่
อืม ปากเป็นแผล
ผมมั่นใจว่าคอยถึงไอ้นี่หรือถึงเส้นที่ มันมีอยู่สองหม่องอันนี้มันค่ากระบะ
ห่างจากบ้านเราจักโลวะ
หกสิบกว่าโล
ป๊าด ไกลเลยล่ะหกสิบ
ไกลแล้วเนาะมันเนาะ
มื้ออื่นก็บ่แม่นหลายโลอยู่บ่แม่
อำเภอเมืองกับบ้านเฮาก็สิประมาณ บ่เกินนี้หรอก บ้านห้องคาบ่มื้ออื่น
แม่น
ก็สิห้าสิบโลบ่เกินนี้หรอกไปหาบ้านเฮา ไปกินมะพร้าวบ่แซ่บแก
ผมกิน ตอนผมไปซื้อกินหน่วย หน่วยแรกอ่อนแซ่บเลย
กินแล้วทำบ่
กินแล้ว
กินแล้วก็จะกินดูแท้
อันนี้หน่วยที่สอง
ทั้งเป็นหวัดไอติมมันร้อนๆ
เบิดสองหน่วยอิ่มแทนข้าวเลยเดะนี่ บักพร้าวแก่ เราเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ